หน้าห้อยแก้มห้อยต้องมารู้จักกับ สาม กลุ่มการรักษานี้ครับ กลุ่มแรกร้อยไหมเป็นกลุ่มที่หวังผลได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไหมเงี้ยงไหมกล้างปลาธรรมดาทั่วไป หรือว่าไหมที่คุณภาพสูงกว่านั้น แต่ไม่ได้ยกทันทีนะครับ เช่นไหมอิตาลีไหม facelift นะครับ กลุ่มนี้ร้อยไปจะยังไม่ยก แต่ใช้เวลา หนึ่ง เดือนขึ้นไปใบหน้าเราจะค่อยๆ ยกขึ้นตึงขึ้นอายุใช้งานก็เกือบๆปีครับ มาดูกลุ่มฉีดครับว่าทำอะไรได้บ้างหนึ่งฟิลเลอร์ยกหน้าสามารถยกไล่ได้ตั้งแต่ขมับโหนกแก้ม แก้มตอบนะครับ ฉีดเพื่อดึงเพื่อขึงโครงหน้าขึ้นไป แต่ก็ยังมีข้อจำกัดไม่สามารถที่จะลากพวงแก้มที่มีอยู่ขึ้นไปได้ แต่ใบหน้าของเราองค์รวมจะดูยกขึ้นและดูดีขึ้นครับ กลุ่มฉีดอีกตัวหนึ่งคือกลุ่มไหมน้ำนะครับ ไหมน้ำตัวที่ยกหน้าได้ค่อนข้างชัดเจนคือ Sculptra นะครับ เป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนนะครับ โครงสร้างคอลลาเจนหนาขึ้นแน่นขึ้น และใบหน้าจะดูยกขึ้นครับผม ต่อไปกลุ่มเครื่องมือตัวแรกครับ ใช้งานด้านการยกได้แรงชื่อ Ulthera ครับ ข้อดีคือเป็นเครื่องยิงที่ลงไปอย่างแม่นยำที่สุด และก็ค่าพลังงานสูงเลือกที่รองลงมาคือกลุ่ม HIFU ครับ เช่น Ultra Max Ultra Former ต้องใช้ช็อตเยอะกว่าและทำถี่กว่าครับ และอีกตัวคือกลุ่มคลื่นวิทยุขั้วเดียวรักษาครับ เช่น Thermage เป็นความร้อนที่ยิงเป็นผืนลงไป อันนี้จะเก็บบริเวณได้กว้างกว่า และทำให้ใบหน้าเนี่ยกระชับตึงในชั้นผิวได้ดีกว่า Ulthera หรือว่า Ultraformer นะครับ กลุ่ม Ulthera Ultraformer เน้นยกนะครับ แต่กลุ่ม Thermage หรือกลุ่มวิทยุขั้วเดียวเนี่ยเน้นความ firm กระชับในผิวชั้นตื้นกว่า นี่คือทางเลือกที่เรามีครับ
และถ้าเกิดเห็นแสงไฟกำลังกระพริบอยู่ แสดงว่าผมกำลังไลฟ์สามารถเข้ามาปรึกษากันในไลฟ์ TikTok ได้เลยครับ